ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะครับพบกับผมนะฮะพี่จ่านะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่ต้องเอียงมากมายหรอกพี่น้องมาไม่ท่วงเป็นเมนูหอยมื้อเนี่ยบ่ได้กินจักเทียนะครับเป็นหอยเชอรี่นะครับมีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยปะปนกันไปโอ้ยกว่าจะงมมาได้ครับผม อันนี้หน่วยน้อยนะครับหน่วยใหญ่ก็อยู่นี่แหละนะเรียกกินได้หน่วยใหญ่เอา <laughs> นะ โอ้น้ำจิ้มนะครับนั่นเป็นน้ำจิ้มปลาแดกเขาแซ่บๆนะครับแล้วก็ได้สมพงสมผักน้ำมงน้ำไม้สะลงสลัดครับผมมื้อนี้บ่ต้องอหย่างมากมายดอกนะ พี่น้องอย่าเฝ้าท่วงไอ้หน้าผากผมเด้อมึง ผมไปตากแดด มันไหม้ครับผม นะที่แรกผมว่าหน้าผากผมเป็นหยังคือแสบๆแท้ว่าซั่น ธรรมชาติมันไหม้ <laughs> ตากแดด โอ้ อย่าเฝ้าท่วงนะพี่น้องเด้อเพื่อพี่น้องเอ้ยหน้าผากพี่จ่าเป็นอย่างที่ว่าแหละอันนี้ยังไม่ได้เอาตาไว้ผมเอาออกสดๆนี่เอา หอยเนี่ยบ่ตาออกบ่ได้ครับผม ผมบอกไว้ก่อนนี่ ต้องเคลียร์ตามันออกพร้อม เอาตามันออก อันนี้เป็นหอยเชอรี่แต่บ่เป็นหอยนาพี่น้อง หอยนานผมโม่มาเลยนะ ของอันตรายมันยุ่มตามนี่แหละ หอยเชอรี่ก็หากินยากเด้อมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าอย่างว่าที่เพราะว่ามันแพ้นก แพ้นกปากห่าง โอ้คันนกปากห่างในโรงนี่ดับเบิด ห่อแบบเน้นๆเลยนะ หน่วยใหญ่มีบ่หลาย มันหากินยาก ผมก็พยายามงมแล้วงมอีกนะ ได้แค่นี้ <laughs> เนี่ย มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย เนี่ย ตามันเนี่ยต้องเอาออก แผลบ่ออกเนี่ยอันตรายมากนะ มันจะได้เจาะหลัง โอ้ มันก็น้อยๆ พุ้นเว้ย <laughs> น้อยๆ โพด ลืมเอาเข้าความ ข้อดีของหอยน้อยๆ มันก็มีข้อดีอยู่ มันบ่หยาบ แต่ว่าถ้าหอยน้อยใหญ่มันหยาบ โดยเฉพาะหอยเชอรี่เนี่ย น้อยๆ บ่พอ ต้มโดนโพด ต้มโดนเป็นอย่างงี้อะ หัวมันจ่อย หัวน้อยๆ <laughs> มันแซ่บ บรรยากาศสนามยิงปืนนะมื้อนี้พี่น้อง ช่วงนี้เขาเจ้ายังบ่ได้ฝึกนะ มันก็เลยว่างนะครับ มันก็เลยว่าง ถ้าเกิดว่าเขาเจ้าฝึกนี่ หม่องนี่เขาเจ้าเสียงปืนนี่ดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มพุ้นล่ะ ก็คือเนาะปากห้าง มองที่ผมไปงมเอาหอยนะ มันมาลงไหลกันนะ แต่ว่าช่วงนี้น้องทหารไปเฮ็ดงานอยู่หั่น นะครับมันก็เลยบ่ค่อยมาปานใด มีหน่วยแค่นี้แหละพี่น้อง <laughs> หน่วยใหญ่บ่มีหายาก หายากแฮง ผู้ลางคนว่ามันบ่แม่นหอยนาบ่พี่จ้ามันบ่แม่นหอยนานะครับเชอรี่คือเชอรี่นะ หอยนาคือหอยนา หอยนาเนี่ยผมบ่เอาตาออกครับ ผมล่ำรถ โอ้เสียงนกกาโวเลย ยามมื้อแลงนกกาโวก็ฮ้อง มันเป็นธรรมชาติ โอ้บางหน่วยมันก็น้อยคักอีหลีพี่น้อง สาวหาหน่วยให้มันใหญ่ๆก่อน เนี่ยหน่วยแบบนี้ยังพอได้อยู่เนี่ย พอดีไปงมกับน้องทหาร ได้ตัวใดก็ได้กินแล้วพี่น้องหาอยู่หากิน เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวผมหาหอยปัง มาจิ้มแซ่บๆนะ แต่ว่ายังหาบ่ได้ซ่อง อึด หอยมันอึด <laughs> โอ้ น้อยแฮงอีหลีพี่น้อง น้อยๆ แฮงอีหลีครับผม ผมบ่คิดว่ามันสิจ่อยขนาดนี้นะ ผมก็นึกว่านวลมันจะเต็ม ต้มคักโพด ผมฮู้เลยแบบเนี้ย ต้มสุกโพดนั่นแหละ โอ้ เนาะ เสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าไปแก้มือใหม่เนาะ แต่ว่าหอมๆ เนี่ย ผมต้มใส่ตะคงตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย โอ้ เบิดเมือง สุดเท่านั้น โอ้ย พี่น้อง เอาละ เอา น้อยๆ <laughs> เอาละ เดี๋ยวไปกิ้มนะครับ ไปกิ้มเอาไปใส่ส้มตำดีกว่านะ ผมบ่คิดว่าหนวดมันสิออกเป็นลักษณะแบบนี้นะ หนวดน้อยคัก